เห็น Comment บน TikTok แล้วเราก็อยากเข้าไปอ่าน เดี๋ยวนี้ก็มีไวรัลเป็นที่เป็น conflict กันระหว่างประเทศ แล้วเราแปลไม่ออกมันทำยังไงกันครับ เอาเข้ามาดู Comment หน่อย เห็นไหมครับ Comment เนี่ยครับ Comment ของคลิปนี้เนาะก็เป็น conflict กันข้ามประเทศเลย มันก็จะมีทั้งภาษากัมพูชาแล้วก็มีภาษาไทย อันนี้เราอยากจะรู้ตรงนี้มันไม่มีคำแปลครับ มันจะทำยังไงเราถึงจะแปลคำพูดพูดพวกนี้ได้นะครับ วิธีการง่ายๆนะ ถ้าเป็นภาษาไทยเราก็อ่านก็เข้าใจเนาะแต่ถ้ามันไม่ใช่ภาษาไทยแหละครับ เพราะมันก็เป็น conflict กันข้ามประเทศเลย วิธีการเราก็กดค้างที่ตัวข้อความเนี่ยนะครับ แล้วก็กดแปลตรงนี้ เท่านี้ครับเราก็จะได้ภาษาไทยมาแล้ว เราก็อ่านรู้เรื่องแล้ว คราวนี้เราก็ไป conflict กันให้เต็มที่เลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็แค่รีวิววิธีการอ่านภาษาต่างประเทศเนาะในกรณีที่เราอยากรู้ว่าคนต่างประเทศเขาพูดจาเขาพูดคุยอะไรกันเวลาถกเถียงกันในโซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่ภาษาไทย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็ยังพอแปลได้เนาะแต่อันนี้มันไม่ใช่อ่ะลองดูอีกทีนึง กดไปที่ภาษาที่เขา Comment มาครับแล้วกดแปลเท่านี้ครับมันก็จะได้ภาษานั้นแปลเป็นภาษาไทยออกมาเรียบร้อยแล้ว ไปลองใช้กันดูนะครับ